สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นำจะมาชวนฝึกโยคะนะคะ ในการฝึกโยคะเปิดโลกแห่งการฝึกโยคะเนี่ยโยคะสามารถฝึกได้ตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ในเวลากลางวันจริงๆแล้วก็ฝึกได้ แต่แนะนำฝึกตอนเช้าหรือฝึกตอนเย็นนะคะ ในการฝึกตอนเช้าเนี่ยเรามักจะฝึกโยคะเพื่อเป็นการ burn ร่างกายให้เขา ถ้ามองพูดถึงระบบเผาผลาญนะคะ จะทำให้ระบบเผาผลาญเนี่ยเริ่มทำงานได้ดีๆเลยค่ะ ดีขึ้นมากๆเลยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยใช่ไหมคะ แล้วระบบเผาผลาญเนี่ยมีความสำคัญกับร่างกายเรามาก คือถ้าเขาทำงานดีในวันนั้นทั้งวันเนี่ยร่างกายเราก็จะ burn ไขมันที่เป็น ไขมันส่วนเกินออกไปได้นะคะ หรือเราสามารถจะฝึกโยคะในช่วงเย็น ช่วงเย็นเป็นการผ่อนคลายร่างกายจากความเมื่อยล้า เราสามารถเลือก ระยะเวลาเลือกช่วงเวลาที่เราถนัดในการฝึกได้เลยนะคะ ใน การฝึกโยคะของนำส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในช่วงเช้าๆเนี่ยนำจะฝึกโยคะในท่าสบายๆก่อนแล้วค่อย สบายๆเนี่ยหมายถึงว่าก็จะเป็นพวก Sun Salutation นะคะ Sun A Sun B อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มี variation มี modify ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนำจะทำคลิปในการฝึกไว้เนี่ย ค่อนข้างจะหลายคลิปอยู่ แต่ว่าแต่ละคลิปเนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะคะ เราสามารถเลือกที่จะฝึกได้นะคะ ในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น ช่วงเช้านำแนะนำเลยค่ะ สบายๆ เวลา ที่เราตื่นตอนเช้าๆ มันจะอากาศมันจะดีมากๆเลย แล้วยิ่งถ้าบ้านใครติดสนามติดสวนสาธารณะแบบนี้นะคะ เราจะสามารถออกไปสูดอากาศได้ด้วย แล้วก็ฝึกโยคะได้ด้วย ในคลิปที่นำทำไว้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าฝึกในสวนสาธารณะเนี่ยก็จะไม่ไม่ได้มีเสื่อ บางทีไม่ได้เอาเสื่อไปปูบนพื้นหญ้านะคะ จะสามารถจริงๆแล้วสามารถฝึกก่อนการวิ่งก็ได้นะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยก็จะสามารถใส่รองเท้าฝึกเลยส่วนใหญ่เลยเนี่ยถ้านำคลิปโยคะนอกเสื่อของนำเนี่ยนำจะฝึกด้วยการใส่รองเท้าผ้าใบ ซึ่งไม่ต้อง ไม่ต้องมีท่าอะไรที่มันต้องใช้มือในการไปประกบพื้นเลยนะคะ ก็เหยียดยืดร่างกาย ก้มเอียงแอนบิดในลักษณะการยืนมือไม่ต้องสัมผัสพื้น ส่วนถ้าตอนเย็น ตอนเย็นเป็นการฝึกเพื่อการผ่อนคลายจริงๆค่ะ ผ่อนคลายจริงๆ เพราะบางทีเนี่ยช่วงที่นำทำงานนะคะ คอบ่าไหล่เนี่ยจะปวดมาก หลังจะปวดมาก บางครั้งเนี่ยการเปิดเส้นอย่างเช่นพวกท่าหน้าวัวที่เอาแขนไปประกบด้านหลังแบบนี้ค่ะ ท่าพวกนี้ช่วยได้เยอะมากและช่วยได้ตั้งแต่นั่งทำงานที่โต๊ะเลยด้วยซ้ำก็สามารถที่จะฝึกได้ ก็สามารถที่จะเปิดแขนในรูปแบบนี้ได้นะคะมันจะมีท่าฝึกโยคะที่บอกถึงการเปิดแขนในลักษณะที่จะให้หายจากช่วงอาอาการออฟฟิศซินโดรมได้ยังไงด้วยนะคะ ลองไล่ตามไปดูในหลายๆคลิปที่นำพยายามลงไว้นะคะ หลายๆท่า หลายๆคลิปเลยเนี่ย จริงๆแล้วถ้าฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะ ความปวดต่างๆ คอบ่าไหล่ เอวสะโพก จริงๆอะไล่ลงมาทั้งตัวเลย จะค่อยๆคลายไปค่ะ จริงๆก็คือคลายจากการฝึกโยคะนั่นเองนะคะ ฝึกโยคะเนี่ยสามารถเลือกฝึกได้ ตอนเย็นก็คลายร่างกายผ่อนคลาย แล้วก็เป็นท่าที่ถ้าเรา เราสามารถเลือกท่าที่เป็น finishing sequence หรือ cool down ในโยคะเนี่ยมาอยู่ในท่าค้างนะคะ หรือเอามาเป็นสไตล์หยินโยคะนะคะ ที่ค้างอยู่ในท่านั้นนานๆ บางครั้งอาจจะค้างท่าในเซตกลุ่มท่าของ shoulder stand ที่ยืนด้วยไหล่ ยืดค้างไว้แบบนี้ค่ะ สบายนะคะ เลือดก็จะ ไหลกลับลงมาที่หัว เลือดก็จากขาก็จะไหลกลับลงมา เพราะเวลาเรายืนทั้งวันเนี่ย เลือดก็จะไหลลงไปที่ส่วนล่างของร่างกายใช่ไหมคะ แต่พอตอนกลางคืนหรือก่อนนอนอย่างเงี้ย เราฝึกในท่าพวกนี้ก็ถือให้เลือดเขาได้ไหลกลับไหลทิ้งกลับลงมาจาก แรงโน้มถ่วงที่ทั้งวันเนี่ยเขายืนเลือดทิ้งดิ่งลงที่พื้นที่เท้าอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ลองฝึกดูนะคะ โยคะเราเลือกฝึกได้ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ หลายๆคลิปนะคะ หลายๆองค์ความรู้ที่เรามี เราสามารถเลือกเอามาประยุกต์ใช้กับตัวเราเอง กับร่างกายเราเอง ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่ในแต่ละคนจะฝึกแต่ละท่าเนี่ย ก็อาจจะมีการทำท่าที่ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละคน แต่โดยรวมแล้วโยคะเนี่ยทุกคนสามารถฝึกได้ค่ะ ประยุกต์ใช้ปรับให้ใช้ให้เหมาะกับร่างกายของตัวเอง มาฝึกโยคะกันนะคะ ใช้โยคะในการรักษาสุขภาพทั้งกายและใจค่ะ โยคะฝึกได้แทบจะทุกเวลาเลย ตื่นนอนก่อนนอน หรือว่าในช่วงเวลากลางวันปวด ปวดแขนปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ก็มีท่าโยคะง่ายๆที่สามารถทำได้บนเก้าอี้ด้วยซ้ำนะคะ ลองฝึกโยคะดูนะคะ แล้วจะรักในการฝึกโยคะค่ะ